ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผม Banzai นะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Ann ใน part ที่2นะครับผม จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับหญิงสาวที่มีชื่อว่าแอนก็คือตัวละครหลักของเราได้ไปเอาแฟลชไดรฟ์ที่โรงเรียนแล้วก็ได้แอบทำงานแล้วก็เผลอหลับไปเวลาก็เลยล่วงเลยไปจนเกิน3 ทุ่มนะครับผมแล้วก็ติดอยู่ที่มิติแห่งหนึ่ง น่าจะเป็นมิติวิญญาณหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ ได้ฝ่าฟันอุปสรรคจากแผนกเปียโนได้รู้เรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อว่าไมล่านะครับผมซึ่งเป็นคนที่น่าจะติดอยู่ที่นี่ก่อนหน้าจากการที่โดนเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าไอวี่ ทำอะไรสักอย่างนะครับผมไป แล้วล่าสุดเราก็เจอกระดาษโน้ตที่บอกว่า ถ้าเจอกระดาษแห่งนี้ให้ตะโกนว่า security ให้ดังที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เดี๋ยวจะมีใครมาช่วยคุณเอง แล้วทำไมเราไม่ตะโกน เราไม่ตะโกนเหรอ มันไม่มีให้เรียกตะโกนนะสิ งั้นไปแล้วนะ อ๋อ แอนิเมชัน มาแล้วอันนี้น่าจะคนดี เชียพี่ยามยังหล่อ เฮียหล่อจริง <laughs> ไม่มีชื่อด้วยนะชื่อว่า Security ก็คือพี่ยามนั่นแหละ หืม ไม่นะ นี่เดี๋ยวใจเย็นๆฉันเป็นคนเหมือนกับเธอ นี่เธอไม่ใช่หนึ่งในพวกนั้นใช่ไหม ผมเป็นยามที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ผมสามารถช่วยคุณให้ออกไปได้อย่างปลอดภัยนะ เชื่อไหมเชื่อแหละ แล้วพี่ยามเขาเรียกว่าอะไร มีเทคนิคออกจากที่นี่ได้ยังไงงั้นเหรอ ชื่อแอนงั้นเหรอเอาละฉันจะเริ่มตรงไหนดีนะ ฉันรู้ว่ามันฟังดูบ้าแต่ว่า จุดๆโรงเรียนนี้ถูกสาป ทุกๆเที่ยงคืนโรงเรียนนี้จะเปลี่ยนร่างเป็นฝันร้ายแบบนี้อะนะ ซึ่งตอนนี้เราก็น่าจะรู้ซึ้งถึงเรื่องนี้อยู่ layout ของโรงเรียนจะเปลี่ยนไปแบบแรนดอมทุกๆคืนไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในแต่ละแผนกของโรงเรียนกันแน่ นี่เธอเคยเห็นเปียโนขยับได้หรือเปล่ามันมีไอเปียโนแบบนั้นแหละเต็มไปหมดเลยในชั้นล่างอะนะ ตอนนี้เธอคงกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ทำไมใช่ไหมล่ะ แต่ว่าฉันกลัวว่าฉันจะรู้เท่าที่เธอรู้นั่นแหละ เพื่อปกป้องนักศึกษาโรงเรียนนี้ก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ผอ.ใช่เขารู้เรื่องทุกอย่างนี้หมดเลยในความเป็นจริงพวกเราก็กำลังสืบสวนเรื่องนี้อยู่ด้วยกันนะ เธอรู้กฎเกี่ยวกับ3 ทุ่มใช่ไหมเป็นกฎที่มีเหตุผล ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอแล้วก็หรือเธอหลงอยู่ที่นี่แล้วก็ เธอต้องกลายเป็นหนึ่งในผู้พักอาศัยถาวรของโรงเรียนนี้แน่นอนก็คือขึ้นป้ายขึ้นกรอบรูปใช่ไหม ยังก็ตามโรงเรียนนี้จะกลับเป็นปกติเมื่อตอนเช้านั้นมาถึง ต้องรอตอนเช้าสินะ และทุกอย่างก็จะกลับเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งหมดนี่ก็เป็นสาระสำคัญของเรื่องนี้นะ เอาละฉันคิดว่าพวกเราควรต้องไปต่อแล้วนะถ้าเธอมีคำถามแล้วก็เดี๋ยวฉันจะตอบไประหว่างทางแล้วกัน ตอนนี้ หาทางออกจากที่นี่กันเถอะ เชียพยายามดูเซียนะเนี่ย save กัน เชียโคตรเท่เลยว่ะดูดิ เดี๋ยวนะไม่มี4ช่องนะแสดงว่ามี4คนหรือเปล่า เป็นไปได้อันเนี้ย กระดาษแผ่นเดิม นั่นอะไรน่ะแอน โอ้กระดาษนั่นเหรออันนั้นเป็นของฉันเองอ่ะฉันเป็นคนทำมันแล้วก็กระจายมันไปรอบๆโรงเรียนนี้เอง มันน่าจะอยู่สัก 2-3 ที่ในแต่ละแผนกของโรงเรียนนี้นะ โรงเรียนมันเปลี่ยน layout ทุกๆคืนกระดาษก็เลยเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ อะไรนะเธอไม่เจอพวกแผ่นก๊อปปี้ของกระดาษนี้ในแผนกเปียโนเลยงั้นเหรอแปลกจังเลย นั่นสิ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าเราต้องไปต่อสินะ ไปพี่ยาม chapter 2แผนกปั้นเขาเรียกว่าปั้นดินเหนียว โอ้โหดูน่ากลัวจังเลยแผนกเนี้ย รูปปั้นดินเหนียว เดี๋ยวนะลูปปะเนี่ย มีตัวไม่เหมือนเพื่อนนะ ฮัลโหล ไม่ เชี่ยตกใจหมด เราจะพูดว่าอะไร เมื่อกี้นี้ใช่ไหม ไม่ให้หันหลังกลับด้วยนี่พวกเราหันหลังกลับไม่ได้แล้วนะมันอันตรายเกินไป โอเคไปไม่ได้ เอาล่ะก่อนที่พวกเราจะไปต่อมันมีพวกรูปปั้นที่เพ่นพ่านไปมาอยู่ในชั้นแห่งนี้แถมมันไม่ friendly ด้วยดังนั้นพยายามออกห่างจากพวกมันแล้วกันนะ โอเค save ก่อน <laughs> ถึงจะมี auto save ก็เถอะ ฮัลโหล เฮ้ย มีจริงว่ะ โอ้ย แม่งเอ้ยดักหลังด้วยของครับ Save โอเค ไอตัวนี้ดักหลังแน่นอน อันนี้ก่อน อ่ะ อันนี้แผ่นเดิมนี่หว่า เอ้ยแต่มันก็ยังกระจายมาอยู่แผนกเครื่องปั้นดินเผานะ แต่แผนกเปียโนไม่เจอเว้ย ประตูล็อก มีโน้ตเขียนไว้บนประตู Success สำเร็จแล้ว เอาละไปเช็คห้องหลังพวกเรากันเถอะ นี่เหรอ โอ้โห ไม่เป็นมงคลเลยลูกเอ้ย แล้วทำไมแผนกเครื่องปั้นมีเขาเรียกว่าอะไร หมากรุกเต็มไปหมดเลยวะ หืม พวกงานเครื่องปั้นนี้บล็อกทางพวกเรา ไม่ต้องห่วงนะแอน เดี๋ยวฉันจะดันออกมาให้งานเขาเรียกว่าอะไร งานเรื่องภาระใช้กำลังเป็นหน้าที่ของฉันเอง โอเค เราดันได้แล้ว โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้ต้องดันออกไปข้างล่างใช่ไหม ตามสี โอเค ไม่มีตัวดักใช่ไหม ไม่น่ามีแหละ บางตัวจะมีตาแล้วก็พุ่งใส่เราสินะ แล้วก็อันนี้ เอ้ยเดี๋ยวน่าดู ตึ๊บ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  โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ basic อันนี้ เรา save มา17 save แล้วนะ เดี๋ยวขอไปดูอีกทางก่อนแล้วกันนะ ไอตัวดักหน้าเนี่ยอันตราย โอ้โห โอ้โห มาเป็นรอยเลือดเลยนี่ ห้ามเหยียบหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ลองดูนะ อยากรู้อ่ะ กูว่าแหละ <laughs> มุกเดิมกับแผนกเปียโนเลยนะ ไอใบที่มันเปื้อนเลือด มา ฮันเน่ <laughs> นายจะไม่จิ้มเราใช่ไหม Hand of the one Hand of one Pie of K มันเดินยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ แรนดอมเหรอ แล้วเราจะเข้ามาตรงนี้ทำไมนะ ไอตัวอยู่ริมมันน่าสงสัยมากเลย ไอตัวที่มันเหมือนผีอ่ะ ลองดิ ฮัลโหล Six Leg Beast สัตว์ประหลาด6ขา ไม่มีอะไรเว้ย โอเค งั้นก็ลงล่าง เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ทำใหม่เลยไม่น่าเลยกู โอเค โอเค หนึ่ง แล้วก็ไหลยาว ยังดีที่มันไม่ต้องกด เขาเรียกว่าอะไร กดดันรัวๆ อันนี้ มานี่ ดันเลยแล้วกู ลื่นปื๊ดเลยอะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด โอเค save แล้วก็ไปต่อ โอ้ยเกลียดอันนี้จังเลยอะ เดี๋ยวนะ ต้องหาทางไปให้ได้ลองซุยก่อนละกันรอบแรก ถ้าดันอันนี้ไป อันนี้ก็จะดันอันนี้ไปอีกได้ อันนี้ก็จะดันไปอีกได้ เดี๋ยวนะ ถ้าอันนี้ดันลงล่ะ อันนี้ดันลงอ๋อกุญแจอยู่ข้างล่าง อันนี้ดันลงอันนี้ดันลง อ่ะได้แล้วนี่ มีมืออย่างอยู่บนพื้น เครคี ก็คือ ไม่ยากเท่าไหร่ ยังดีที่ปานีผม <laughs> ยิ่งไม่ค่อยถูกกับอะไรอย่างนี้ เครคี มา อ่ะอันนี้อ่ะก็โอเคกำลังจะพูดอยู่ว่าต้องกดใช้กุญแจเองแต่ไม่ต้อง ผลงานที่เอาไปโชว์อีกแล้วอ่ะ เหมือนเปียโนเลยไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่คนเขาวิจารณ์ว่ามันดูน่าเกลียด ตรงนี้ ผลงานปีสุดท้ายของแผนกเครื่องปั้นดินเผา ทีม Success เป็นประเภท Clay Minimum Size is จุดๆ Final Grade will be จุดๆไม่รู้เหมือนกัน คนนี้เดี๋ยวนะผมจำรูปไม่ได้ว่าคนที่สองก็คือใคร ก็คือในรูปมันจะมีคนหาอยู่ใช่ไหมคนที่สองไม่รู้ว่าเป็นใคร กุญแจสู่ความสำเร็จก็คือมือขาตัวแล้วก็หัว เดี๋ยวนะมันหมายความว่ายังไง Holy shit อ๋อให้นับโอเคให้นับแต่ว่า ประเด็นคือเริ่มนับจากตรงไหนเริ่มนับจากในห้องนี้เลยหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวค่อย ขอดูอีกรอบได้ไหม มือเราจำมือก่อนมือขาตัวหัว โอเค เอาหัวก่อนละกันมันดูชัดดีหนึ่ง ไอตัวนี้ดักหน้า รู้เลยรู้เลย อันนี้มือ หัวมีอันเดียวใช่ไหม เดี๋ยวนะอันนี้นับเป็นกี่หัวเนี่ย Four head serpent Serpent 6หัว รวมเป็น5หัวมี5แล้วมือล่ะมือ1มือมีอันนึงแล้ว อันนี้มี6ขา มีอีกไหมมือ เดี๋ยวนะ มึงเดินลงมาไกลจังวะเดี๋ยวนะ แปลกๆละ มันเดินตามมะเนี่ย ห้องนี้ ไม่มีอะไรแล้วปะ โอเค มา เดี๋ยวค่อยแก้งานกันทีหลัง หัวมีเพิ่ม เป็น7มือมีอันเดียว1เดี๋ยวนะลืมโทษ <laughs> มือขาตัวหัว มือมีอันเดียวมือขามี6ตัวเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ตัวนี่นับจากอะไรวะ อะไร ชิบหายแล้วตัวนี่ เอาละ ผมว่าตัวน่าจะพอสุ่มเลขได้อยู่ ไม่มั่นใจว่าตัวคืออะไร หัวมี7เราจะสุ่มอย่างนี้จริงเหรอ1ยังไม่แน่ใจด้วยนะว่าไอ้4อันที่เรา3อันที่เราก่อก่อนหน้ามันถูกไหม3ไอหัวแตกนี่มันนับปะวะ ก็คือมันคลุมเครือว่ามันนับอันไหนบ้างไงสิ1 2ตัว โต๊ะพวกนี้ไม่มีอะไร ตัวหมากรุกปะวะ ไม่น่าใช่ถ้านับเลขมันน่าจะเกิน10มือมีอันเดียวดิ วันเนี่ย hand of one เนี่ย หรือมัน นับแค่เขาเรียกว่าอะไรวะไออันที่มันเด่นๆปะวะ ก็คือ6เฮ้ย6 4 1อ่ะ มาลองดู อันนี้ จะเหลือ4ป่ะ6 4 1 3หรือ0วะ อ๋อตัวไม่มีเลย ก็ว่าอยู่ หาตัวไม่เจอ <laughs> สวัสดีครับ นี่คุณ Security คุณกำลัง ตรวจยามที่ฮอนี้อยู่เหรอ คุณเป็นยังไงบ้างไม่เจอกันนานนะ เดี๋ยวนะ คุยกับใครวะคุยกับรูปปั้นนี่เหรอ ฉันไม่เป็นไรฟังนะฉันอยากที่จะไปชั้น2แต่ว่าทางถูกบล็อกโดยเพื่อนของนายนะ มันมีพวกเศษดินเหนียวขวางทางอยู่มันมีทางที่พวกเราสามารถเจรจาให้เขาถอยให้หน่อยได้ไหม โอ้เขาเหรอ ได้โปรดอย่าเรียกเขาว่าเศษกองดินเลยนะเขาเป็นรูปปั้นที่สวยงาม เขาเคยเป็นรูปปั้นที่สวยงามมาก่อน ถ้าคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วก็ ยังก็ตามพอมาคิดดูวิธีที่คุณสามารถโน้มน้าวเขาได้ก็คือคุณต้องซ่อมเขา ตอนนี้เขาอยู่ในรูปร่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอานี่ไปอันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับการปั้นดินเหนียว และก็ใช้ในการซ่อมเขาแต่ว่าคุณต้องไปหาพวกเศษดินเหนียวจากรอบๆนี้ โอเคขอให้โชคดี รูปปั้นคนนี้ friendly ไว้เฮ้ย ก็ว่าตอนแรกคุยกับใครวะ <laughs> ไหนดูซิ ต้องเก็บอันนี้เหรอ ฮัลโหล นี่ปะ มีก้อนดินเหนียวอยู่ตรงนี้ ได้รับเคร ได้ไหม ปล่อยฉันไว้คนเดียว นี่ให้เราผ่านทางไปไม่ได้เหรอพวกเราอยากจะไปชั้น2อ่ะ ไม่ไปให้พ้น จุดๆงอนซะด้วย ไม่ใช่ความผิดเราสักหน่อย อันนี้ โอเค ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกูว่าแล้วมีจริงด้วย รีบรีบรีบวิ่งเร็ววู้ฮู้ มันเดินตามปะวะ ไม่ได้เดินนะอันนี้ล่ะ ไม่มีอะไร ครบหรือยังน่าจะครบแล้วมั้ง save มาซ่อมให้แล้วลูกเอ้ย นี่ พวกนายกำลังทำอะไร พวกเราเอาดินเหนียวมาให้เดี๋ยวพวกเราจะซ่อมนายเองอยู่นิ่งๆฮะไม่ปล่อยฉันไว้คนเดียว ฉันไม่ต้องการถูกซ่อม เฮ้ยโถเอ้ยอยู่นิ่งๆไม่เป็นหรือไงแอน มาช่วยฉันหน่อย มันมีเหตุผลว่าทำไมผู้สร้างของฉันถึงเรียกฉันว่าไอของล้มเหลวเพราะฉะนั้นอย่าพยายามซ่อมฉันเลย ฉันบอกว่า ชิบหายมันร้อนแล้ว ออกไป ปล่อยฉันไว้คนเดียว ชิบหายแล้ว โอ้ไม่นะ แม่งลุกขึ้นมาแล้ว ของล้มเหลว จากแผนกเครื่องปั้นดินเผา ชิบหาย กูจะซ่อมให้ โอ้ให้ save ด้วย save 9แล้วกัน เฮ้ย แม่งไม่ทันให้กูวิ่งเลย มา โอเควิ่ง แม่งวิ่งเร็วสัตว์ ยังไงดีโอ้ วิ่งเร็วมาก โอเค แช่ยาวโอเค ต้องทำอะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย ขวางทาง โอเค อย่านะ อย่ามาขวางทางกันนะโอเค หรือต้องรอมันมา แม่งเดินอ้อมด้วย กูต้องทำอะไรเนี่ย โอ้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  ผ่านอันนี้ไม่ได้ด้วยว่ะ หรือเราต้องเข้าห้องกลางไหม ลองดูยังไงก็ตายวนเวียนอยู่แล้ว แม่งล็อกขอบคุณครับ <laughs> กูต้องทำอย่างไงนะ สอดส่องรอบๆกันทำอะไรได้บ้างวะ อ๋อมันเปิดทางแล้วนี่ก็แค่ออกมาทางนั้นแหละถูกไหม โอ้ เราก็คิดมากซะด้วย ไปแล้ว ให้วิ่งต่อด้วย ลบลบลบ ชิบหายโอเคตายของครับ แม่งเอ้ย ตรงนี้เลย อ่ะ วนรอบเมนทั้งรอบ โอเคเราเอาเพมาได้อยู่ คุโจ ตรงนี้ อย่าติดอย่าติดอย่าติดพยายามเร็ว เร็วโอ้ เฮ้ยยังรอดอยู่ ยังไงดี แอนเราต้องใช้กล่องนั่นพยายามทำให้เขาช้าลง โอเค อ้าว เอ๊ะอะไรวะ แล้วก็มานี้ใช่ไหม โอเค กล่องอื่นนะ กล่อง โอ้ กล่อง โอเค ให้คลิกนี่เอง แม่งเลยจูกยาวด้วย มา เฮ้ยอย่ามารบกวนกัน เค สมาธิสมาธิ สมาธิ สมาธิ ตรงนี้เหมือนเดิม โอเค กอง โอเค ตอนแรกก็งงว่าทำไมมันเรียงงั้น ไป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  กูเอาทุกกล่องบอกเลย โอเค เฮ้ย เฮียตัน นี่ล็อกกันแล้วหรือเปล่า โอ้ ดันไปลูก speed เท่ากัน มันเหนื่อยอะหรือแล้วอะไรอะ เพื่อนพูดไม่กี่คำแล้วกู โอเค โอ้ เฮียรอด โอเค ดูเหมือนว่าไอ้เจ้านั่นจะไม่ไล่เราแล้วนะ แม่งเอ๋ยเมื่อกี้พูดมันเป็นคำเลยกูหืม แอนไหวปะเนี่ย จุดจุด ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน พักสักหน่อยดีไหม เชีย moment ความรัก ระหว่างพี่ยามกับเด็กศิลป์ มี backstory นี่ลูกหมายความยังไงทั้งหมดนั่น ใช่คนก็ได้ยินแล้วนี่ เธอล้มเหลวหมดเลยทุกๆวิชา เดี๋ยวนะมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ ก็คือสอบตกหมดเลยเหรอ นี่ถ้าคุณให้ความสนใจกับเธอมากกว่านี้แล้วก็บางทีคุณอาจจะรู้ก็ได้ ให้ความสนใจมากกว่านี้งั้นเหรอแล้วผมมีเวลาไหม ผมเป็นคนเดียวที่ทำงานอย่างหนักเพื่อครอบครัว ถ้าไม่มีผมแล้วก็ทั้งคุณและลูกได้เน่าตายอยู่บนถนนไปแล้วเยดโด งานของคุณก็คือดูแลเธอไม่ใช่เหรอ เอ้าเยี่ยมเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ คุณเป็นคนเดียวที่อยู่บ้านทั้งวันนี่ทำไมไม่ช่วยเธอเรียนหน่อยล่ะ นี่คุณคิดว่าฉันไม่เหนื่อยบ้างงั้นเหรอ คุณก็รู้นี่ว่าลูกสาวของเรานั้นไม่ปกติ ฉันก็บอกคุณแล้วให้ส่งเธอไปเรียนพิเศษแต่ว่าคุณก็ไม่ฟัง เฮ้ยเป็นล้านรอบแล้วมันไม่มีอะไรผิดปกติกับเธอเธอก็แค่เรียนช้าแค่นั้นเอง เห็นไหม อย่างที่ฉันบอกก่อนหน้านี้ไง ถ้าคุณให้ความสนใจกับเธอมากกว่านี้แล้วก็คุณก็น่าจะรู้ว่าเธอนั้นมีอะไรบางอย่างผิดปกติ แล้วทำไมคุณถึงไม่ยอมรับว่าคุณเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี โอ้ my god ไม่ นั่นเป็นความรับผิดชอบของคุณ นี่คุณกล้าดียังไง โอ้ my god น่าจะคำหยาบแหละไม่เซ็นเซอร์ขนาดนี้ ทำไมอ่ะ ฉันไปละ ตอนนี้เธอเป็นของคุณแล้วอยากทำอะไรก็เชิญ ผมก็ไม่ได้อยากดูแลเธอสักหน่อยผมพอกับคุณทั้งคู่แล้ว ผมก็ไปแล้วเหมือนกัน ส่งเธอกลับไปหาญาติหรืออะไรก็ตามครอบครัวของฉันไม่ต้องการเธอ โอ้ my god ทำไมอ่ะ งั้นฉันจะส่งเธอไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า โคตรไร้ความรับผิดชอบ น่าสงสารจัง นี่เธอตื่นแล้วงั้นเหรอ เป็นอะไรหรือเปล่านอนไม่พอเหรอ เธอดูอิดโรยมากเลย ตัวละครเราแทบไม่พูดเลยนะจริงๆเขาน่าจะพูดกับยามแหละแต่ว่าเราไม่ได้เห็นบทสนทนาหรือเปล่า นี่เธอโอเคไหม ถ้าเธอต้องการพักแล้วก็ขอแค่บอกมา อย่าฝืนตัวเองเลย จุดๆ เอาละแอนฉันสัญญาฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงโอเคไหม พยักหน้า ชี้พยายามยิ้มโคตรหวาน งั้นไปกันเลยแอน ไงต่อ save โอเคเราจะไปแผนกต่อไปแล้วหรือยัง หืม คนนี้ตามเรามาตลอดเลยนะ ลอยได้ด้วย chapter 3 แผนกแฟชั่น โอเคเราจะตัดเป็นแต่ละแผนกแล้วกันนะ จะได้ลงตัวสักหน่อย ก็สำหรับแอนใน part ที่2นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุยแผนกแฟชั่นกันต่อ ให้เดาน่าจะได้ เจอหุ่นลองชุดแน่นอน <laughs>